งวดนี้ ชอบเลข3งวดนี้มักเลข3ครับ สีนำโชคคือสีส้มนะครับผมชอบเลข3งวดนี้ผมมักเลข3ใครมักน้ำผมบอ งวดนี้ชอบเลข3สวัสดีนะครับโอ้ยมีแต่คนส่งพิมพ์มาสวัสดี มีแต่คนพิมพ์มาสวัสดีครับ พี่น้องมีแต่คน พิมพ์มาสวัสดี
ไปหนึ่งนะ
อร่อย
เดี๋ยว
ผมชอบเลข3บางคนอาจจะบอกว่า เลขผมไม่เข้า เลขผมไม่เข้าแล้ว3งวดเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันดูไว้เป็นแนวทางเผื่อเลขที่เรามีมันดันตรงกันกับเลขผมจะได้คัดออก จะได้คัดออก เลข3ครับ มีใครจำได้ไหมว่าปีที่แล้วมันออกอะไร นี่ใครจำได้บอกครับว่า1 มีนา 25อ๋อมันไม่ออกนี่นะมันไปออกเดือนพฤษภานี่นะ
มันเป็นโควิด
มันเป็นโควิด มาก3สวัสดีค่ะมากเลข3กับเลข1 3 1สิบอกครับ ผมชอบเลข3นะครับเผื่อบางคนจะได้แบบว่า โอเคดูเป็นแนวทางจะได้ไม่ต้องเอาเลขที่ผมให้ ดูไว้ไม่เสียหายทุกคนดูเพื่อความบันเทิง เบิ่งพวกความบันเทิงนะครับ อ่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกดเลข1ให้ผมเนี่ย กิโลละสวัสดีคุณซีดีซับ ไปแล้วกดหนึ่งแล้วพร้อมมาใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมา ผู้ใดพร้อมแล้วกดหนึ่งมาครับ ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมา ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ สีบานสีส้มนะครับทุกคน ใครชอบกับผมไหม มีใครชอบกับผมไหมตัวนี้ รังสิตก็ร้อนนั่นนู่นนี่ แม่แกอยู่ลพบุรี ที่ขายอันเนี้ยนะครับ อาจารย์ต่อแจกเยอะมากไม่ใช่โทรศัพท์ผมโทรศัพท์แอดโทรศัพท์น้องผม ศรีสะเกษก็ร้อนร้อนจับใจ ฮ้อนบักคักเลยครับ สีหมานคือสีแสดนะครับชอบครับผมประสาทร้อนหรือเปล่าไม่รู้หมอทางไหนเห็นเลข2ด้วยเป็น2 3 4เหรอ คุณสหวัฒน์เห็น2 3 4ติ เลขตรงใจ นี่แหละ ที่ผมมาไล่สดมือนี้กะ เพราะเลขตัวนี้ล่ะ นะครับ เอาอีกไหม เอาอีกบอ เอาตัวเดียวนี่ละเนาะ คือ ฝันนะครับคือฝัน คือถ้าฝันเห็นเป็นเลขอะไรแบบนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ค่อยออก ฝันเป็นเลขแบบนี้มันไม่ค่อยออกมันจะออกขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า3 4มีประเด็น3 4มีประเด็นเพราะว่าฝันว่า เสี่ยงเซียมซี แล้วได้35ฝันว่าเสี่ยงเซียมซีแล้วได้35โอ้สวัสดีคุณแก้วใจนะครับสวัสดีคุณแก้วใจเนี่ยคนที่ดูอยู่ตอนนี้จะเป็น FC แบบขาประจำ เพราะว่าขาจรจะออกไปแล้วเพราะว่าหวยผมไม่เข้า3งวดกสิมีแต่ขาประจำยังอยู่ กสิมีแต่ขาประจำยังอยู่แมนบอพี่น้อง อุดรร้อนที่สุดตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเจอใช่ไหม ฮ้อนบ้านผมก็ฮ้อนนี่แหละผมได้พุทราแช่น้ำนี่แหละพุทราแช่น้ำมาสันพุทรากินกับน้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำเฮลบูบอยนะ สั่งเลยสั่งวันนี้เขาส่งพรุ่งนี้แต่แล้วแต่ออเดอร์เขาเยอะน้อยด้วยนะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ถึงไม่เกิน2วันของถึง ชอบเหมือนกัน ใช่ไหม3 4 3 5คือฝันนะครับแต่ว่า3 4เนี่ย คือหมัก แต่กับบรูว่ามันสิออกบ่ออกนะครับบางคนอาจจะเอาเลขชอบผมคงต้องบอกก่อนว่าใครที่แบบว่าเพิ่งตามผมได้3งวดนะลองหยุดตามสักงวดหนึ่ง เข้าใจไหม ลองหยุดตามจากงวดหนึ่ง เฟซกดดูไม่ได้ต้องเฟซของอาจารย์ถึงดูได้ สุราษฎร์สวัสดีพี่น้องจากภาคใต้สวัสดีพี่น้องจากภาคใต้ นะครับ อุบลก็ร้อนมาก วันนี้มันร้อนมากๆเลยนะครับมันร้อนมากๆ ใครที่ จำไม่ได้ใครที่เพิ่งตามได้3งวดลองหยุดก่อน1งวดรอหยุดรอดูว่าสาเหตุที่หวยผมไม่เข้าเนี่ย เป็นน้ำเฮาสื่อน้ำเล่าบ่น้อจากสี่แหม งวดหน้ากะหูทางแล้วเขากับมักไว้เขากับไปให้ผู้อื่นซื้อให้จังซี่แหม เข้าใจบ่ แต่ถ้าใครเคยถูกหวยกับผมมาน่ะใครเคยถูกหวยกับผมมาตามได้แต่ใครที่ไม่เคยถูกอะอย่าพึ่ง เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ไม่เข้ามา3งวดนึกออกไหมเผื่อบางคนแบบมัน เผื่อบางคนเพิ่งตามได้3งวดแล้วมันไม่เข้าสักงวดน่ะ เข้าใจไหมแต่ใครที่ตามมาหลายๆงวดน่ะตามต่อได้ ดวงเขายังสมพงษ์กันอยู่ <laughs> นึกออกบ่ครับ ผมสิเลี้ยงไก่นะครับคือผมจะเลี้ยงไก่จริงๆอยากเลี้ยงนกยูงด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎหมายหรือเปล่า เลี้ยงนกยูงมันผิดกฎหมายไหมครับ นกยูงที่มันลำแพนหางอะ ผิดกฎหมายบอผมอยากเลี้ยงนกยูงนำ อยากเลี้ยงไก่อยากเลี้ยงห่านอยากเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่เลี้ยงนกยูง เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงวัวแล้วใช่ไหมครับแล้วไก่เนี่ย เพิ่งสั่งมามีแต่ตัวผู้เดี๋ยวรอตัวเมียก่อนเดี๋ยวหาตัวเมียที่ชอบก่อนแล้วก็จะสั่งตัวเมียมา